รอจริงหรือรอหลอกทำงานครบสัญญาจ้างหนึ่งปีนายจ้างไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าเพราะรู้อยู่แล้วว่าจะหมดสัญญาวันไหนแต่หลังจากที่ครบสัญญาทำงานต่อโดยไม่ได้มีการทำสัญญาต่อนะแต่ให้ทำงานต่อไปเลยรอบเนี้ยนายจ้างไม่ยอมแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างลูกจ้างจึงมีสิทธิ์ได้รับสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าไปฟ้องแล้วก็ได้รับเลยรอจริงหรือรอหลอกครับ
ครับ
รอจริง พี่อยากเหรอคะ
รอจริงครับเพราะว่าว่าจ้างแล้วบอก แบบทำงานแล้วอะถึงเป็นปากเปล่าก็คือว่าจ้างแล้ว
อืมมันไม่ใช่สัญญาหนึ่งปีเนาะ รอบสองอะ
ใช่ครับ
หลอกใช่ไหมคะ
หลอกว่า
น้องเพื่อนล่ะ
จริงครับ
ไม่รอจริง อุ้ยน้องสืบตอบผิดนะเนี่ยรอจริงนะครับผมเนื่องจากว่าครบสัญญาจ้างหนึ่งปีทำงานต่อคือทำเหมือนเดิมเลยแต่คุณไม่ทำสัญญาว่ามันคือหนึ่งปีไงมันก็เลยกลายเป็นสัญญาที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาซึ่งสัญญาประเภทนี้เนี่ยเมื่อจะเลิกจ้างต้องแจ้งเลิกจ้างอย่างน้อยหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างเมื่อนายจ้างเลิกจ้างกระทันหันแจ้งไม่ครบหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างก็เลยต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับผมแต่ว่าสัญญาจ้างหนึ่งปีอ่ะอย่างที่บอกว่าเอ้ยทำไมถึงไม่บอกล่วงหน้าไม่มีสิทธิ์ได้รับสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าก็ในเมื่อสัญญามันกำหนดไว้เป็นสัญญาที่กำหนดระยะเวลาชัดเจนไงว่าจบวันไหนนายจ้างก็เลยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าอ่าลูกจ้างก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเนาะแต่นี้จะเห็นว่ากรณีนี้เนี่ยก็เท่ากับทำงานครบสองปีสมมติว่ามันจบที่ทำงานครบสองปีลูกจ้างก็มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยซึ่งจะเท่ากับว่าทำงานครบสองปีด้วยนะอ่าไม่ใช่ว่าทำทำงานครบปีเดียวเออแต่จริงค่าชดเชยมันก็ในอัตราเดียวกันแหละก็คือเก้าสิบวันนะคะผมสัญญาที่ไม่กำหนดระยะเวลาจะเลิกจ้างต้องแจ้งล่วงหน้าไหม
แจ้ง
อ่าแจ้งแต่สัญญาที่มีกำหนดเวลาชัดเจนเลิกจ้างต้องแจ้งล่วงหน้าไหมครับ
ไม่
เพราะว่า
พอมันมีกำหนดระยะเวลา
ชัดเจนแล้วอ่าอุ๊ยเก่งมากเลยขอบคุณครับ